อะไร
ว้าว What's up
นิกกี้มัน
โอ้ เฮ้ยโอเค
โอเคเปล่าไปนิกกี้นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
โอ้โห เอ้ย ก็อยู่ RS นะฮะ
มันคือ PM 2.5 แล้ว พี่ออกมาออกกำลังกายหน้าบ้านแล้วพี่ในหมู่บ้านจะชอบวิ่ง
คือสำหรับผมอะนะคือก็ตอนที่อยู่ RS ก็ไม่ได้สนิทกันมากหรอกเอาตรงๆแต่พอมาเห็นแบบคือเราก็ไม่รู้นะชีวิตเขาเป็นยังไงแต่พอมาเห็นข่าว2วันที่แล้วเราก็รู้สึกว่าตกใจแล้วรู้สึกว่าเอ้ยแบบ จิตใต้สำนึกเราทันทีแล้วว่าเอ้ยเราต้องช่วยนึกออกไหมครับมันหลักการมันง่ายๆแค่นี้เลยคือสำหรับผมนี่คือ ผมเคยเดินสาย dark มาก่อนละและชีวิตผมเคยล้มมาเยอะเนาะทีนี้พอวันนี้ชีวิตผมดีขึ้นนะเนาะมีธุรกิจมีอะไรปุ๊บอย่างเงี้ยผมก็มองว่าเอ้ยเราตัดสินใจได้ที่จะช่วยคนคนหนึ่งโดยที่ไม่ต้องคิดอะไรก็โพสต์ไปเลยนะครับแล้วก็มาวันเนี้ยเพราะจริงๆแล้ววันนี้จริงๆแล้วมีธุระ
ครับ
แล้วพอดีเขาบอกว่าต้องมาเซอร์ไพรส์ริวผมก็ยก cancel ทุกอย่างแล้วก็มาเขาอาจจะยังใหม่เพราะตอนนี้คือกลับมาต้องให้เขาปรับระบบก่อน
อืม โอ้
เดี๋ยวผมก็คิดว่าจะช่วยเขาในเรื่องของโซเชียลมีเดียก่อน
ครับ
ให้มีคนติดตามเขาเยอะๆ
ก็
เพราะ
ฝากติดตามนะฝากติดตามกันทุกท่านเลยที่แบบคอยจะช่วยเหลืออะไรช่วยเหลือแบบช่วยติดตามได้ไหมนี่
ได้
นะ
ไม่เป็นไรก็คือใครที่เขาเรียกว่า อยากจะให้ความช่วยเหลือเนาะแล้วก็รักและเอ็นดู ริวเนาะเพราะว่าริวเขาก็ผ่านกระบวนการในการทำงานมาเยอะผมบอกตรงนะผมพูดแทนคนที่ทำงานวงการตั้งแต่เด็กเลยเพราะผมก็เป็นคนหนึ่งชีวิตไม่ง่ายเนาะเพราะว่าสัมผัสเงินตั้งแต่เด็กทีเนี้ยพอยิ่งเด็กที่ไม่ได้มีผู้ปกครองหรือใครดูแลเป็นกิจจะเนี่ยเพราะพูดง่ายๆว่าในยุคนั้นเนี่ยบางคนก็แบบไม่ได้มีครอบครัวที่สมบูรณ์พอเขาเรียกว่าโตไวภาษาเรียกโตไวแล้วมันก็พลาดพอเราพลาดแล้วพลาดแรงด้วยเนาะสิ่งจูงใจมันก็เยอะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยต้องพอวันเนี้ยเราเห็นคนที่เขาเป็นดารายุคเก่าๆแล้วเขาแบบว่าบาดเจ็บอ่ะอย่าไปล้อเขาต้องให้โอกาสเขาเพราะว่า มันยากนะมันยากนะเป็นคนที่มีชื่อเสียงแล้วจะกลับมาทำงานปกติเหมือนคนอื่นนะมันยากนึกออกไหมคนที่เคยได้รับเงินเดือนบางทีเดือนหนึ่งเป็นแสนเป็นล้านแล้วอยู่ดีจะไปสมัครงาน จริงๆแล้วเขา happy ที่หลักหมื่นนะแต่ไม่มีใครกล้า offer แม่งก็พลาดโอกาสไปอีกผมเข้าใจดังนั้นวันนี้เฮ้ย
อืม
นายโอเค
โอเคครับ
นะโอเคมึงต้องกลับมาแบบแข็งแรงอะ่ะแล้วอย่างหงอเว้ย
เฮ้ยไม่ใช่ขอปวดหลัง
คนเราแม่งพลาดได้ไม่ต้องหงอไม่ต้องหงออยู่แล้ว
ใครจะเป็นนิกกี้9 นิ้วอย่างนี้
เดี๋ยวต้องกลับมาพังงาดกูช่วยมึงเองเพื่อน
พังอาจนะครับ
พี่นิกกี้ยื่นมือช่วยขนาดนี้พี่ริวรู้สึกยังไงบ้าง
ครับ ก็รู้สึกขอบคุณ thank you my friend แล้วก็thank you ทุกสิ่งทุกอย่างที่ ยื่นมือเข้ามาแล้วก็ เขาก็ น่ารักอย่างที่ตัวเขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วตั้งแต่สมัยไหนเขาก็เป็นคนชัดเจนทุกอย่างเขาก็ชัดเจนเวลาเขาจะช่วยใครก็ลุยทันทีอันนี้เป็นสิ่งที่ เขาเรียกว่า ผมชอบคนที่แสดงความเป็นตัวตนออกมาก็ขอบคุณมาก
พี่ริวพร้อมไหมที่จะแบบว่าเริ่มต้นชีวิตใหม่สู้ งานอีกครั้งหนึ่งถ้าเกิดว่าได้กลับเข้ามาในวงการ
ก็ ก็ มันก็มีความรู้สึกว่า เรามีเพื่อนนะ
ตอบสั้นๆเลยพร้อม
พร้อม
พร้อม ริวพร้อมแล้วถ้าใครอยากจะให้โอกาสยังไม่รู้ติดต่อไงทักเข้ามาในช่องทางของผมนะ
ครับ
ผมมีแอดมินในทุกช่องทางผมเลยแล้วเดี๋ยวกูจะช่วยประสานต่อให้ไม่เอาอะไร
ขอบคุณครับ
นะพร้อมพร้อมเดี๋ยวเรามีลูกว่า
อืม หมี
เราต้องกลับไปเป็นพ่อที่สมบูรณ์แบบ
แน่นอนครับลูกๆรอพ่อแป๊บ
ใช่ป่ะ รอป้าแป๊บหนึ่งนะพร้อมช่วยเท่าที่ช่วยได้เท่าที่ช่วยได้เลย
Thank you
นะกูทำงานแลกกับเงิน ง่ายๆจบ
เห็นบอกว่าจะพาไปถ่ายรายการด้วย
ครับ
จะถ่ายรายการก็เดี๋ยวผมมีพวกสินค้ามีรายการคลิปสั้นต่างๆเลยก็เดี๋ยวให้เริ่มเลยก็เดี๋ยวให้เริ่มเลยเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวให้คุยกับทีมงานถ้าเขาว่างนะแล้วเดี๋ยวลงคิวเลยลงคิวเสร็จถ่ายเสร็จปุ๊บรับซอง
ครับ เอ้ยโอ้โห
ตลอด เคลียร์ จบป่ะ
ได้ครับ
โอเคขอบคุณนะคะ
ครับ
ขอบคุณมากครับฝากติดตามด้วยครับ